เกม Extraction Shooter ผมคงไม่ต้องมีอะไรให้พูดเยอะ เพราะว่ามันเป็นแนวเกมที่ยุคปัจจุบันนิยมกันเป็นอย่างมาก Escape from Tarkov Arena Breakout หรือเกมล่าสุดอย่าง Arc Raiders เกมที่ผมพูดมาหลายๆเกมเนี่ยผมได้เล่นและสัมผัสมาหมดแล้ว ส่วนใหญ่มันเป็นเกม Extraction Shooter ที่มีระบบ พี วี พี วี อี ซึ่งก็คือระบบเกมที่เราได้ทั้งปะทะ Player และ เอ ไอ ไปพร้อมๆกัน ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานี้ผมพยายามหาเกม Extraction Shooter ที่ทำมาเพื่อสำหรับคนเล่น พี วี อี โดยเฉพาะ หรือก็คือ Extraction Shooter ที่มี Player ผสมนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาประมาณ สอง หรือ สาม เกม ก็จะมีอย่าง Incursion Red River กับ Outlaw ทั้ง สอง เกมนี้นะครับผมเล่นติดอยู่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายก็เล่นได้ไม่นาน Incursion ก็เจ๋งดีนะครับ ภาพสวย mechanic ปืนดูดี เอ ไอ มีให้เลือกความยากพอมีความท้าทาย แต่เกมแม่งกินเครื่องไปหน่อยนะครับ Unreal ห้า อีกเช่นเคย Optimize ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็อย่างว่าเกมยัง Early Access อยู่ ส่วน Outlaw ก็สนุกเหมือนกันนะครับ คือมองภาพรวมเกมยังไง มันก็คือโหมด ดี เอ็ม ซี ของ Call of Duty เลยอะเหมือนยันแอนิเมชันอาวุธอะเล่นไปนานๆเข้าก็เบื่อละ มันเหมือนโหมด ดี เอ็ม ซี มากเกินนะครับ ก็มันคือจุดประสงค์เกมนี้แหละเนาะ และอีกหนึ่งความน่ารำคาญของเกมนี้คือแม่งเข้าเซิร์ฟไม่ค่อยได้ บ่อยมาก re-login ไม่รู้กี่รอบแล้วยังเข้าเล่นไม่ได้เลย ผมเลยอัด footage ของผมมาให้ดูไม่ได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่เกมที่ผมจะเอามานำเสนอนะครับ จะค่อนข้างแปลกแยกจาก Extraction Shooter อย่างมาก แต่ให้ตายเถอะมันเล่นสนุกเอาเรื่องอยู่นะ บอกเลย ซึ่งเกมนั้นก็คือ HOLE เกมบ้าอะไรชื่อหลุมวะ <laughs> HOLE นะครับ เป็นเกมเล่นคนเดียวแบบ Single Player ไม่มีโหมด Co-op ไม่มี พี วี พี เล่นคนเดียวล้วนๆ ถอดสมองเล่นได้เลย และมีงาน art style แบบ Low Resolution หรือ Low Poly พัฒนาโดยสตูดิโอเล็กนะครับ ที่มีนักพัฒนาคนเดียวอย่าง Nega Fish และเกมราคาถูกมากนะครับ แค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเอง เป็นเกมอินดี้เล็กๆนะครับ ที่เน้นเล่นฆ่าเวลาไม่ต้องลงทุนเยอะ รูปแบบการเล่นหรือ gameplay นะครับ เกมนี้มีระบบปืนขัดลำกล้อง ถ้าปืนขัดลำกล้องแบบกระสุนติดอยู่ที่ตัวสไลด์เนี่ยต้องกดเมาส์กลางนะครับ เพื่อเคลียร์คันล้างของปืน การ reload ปืนของคุณต้อง reload ตามขั้นตอนด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่ายิงหมดกด R reload ยิงได้ต่อไม่นะครับ ถ้าคุณยิงหมดรังเพลิงคุณต้องปลดสไลด์ปืนด้วยตนเองทุกครั้ง ด้วยการกดเมาส์กลางแค่ปุ่มเดียว คือรายละเอียดเล็กๆ พวกนี้มันเจ๋งกว่าเกมยิงบางเกมซะอีกนะเนี่ย ปืนยิงนานมากไม่ได้นะครับ มีสถานะปากกระบอกร้อนด้วย ปืนกระสุนเติมไม่มีวันหมด ยิงเล่นยิงผ่านได้เต็มที่ แต่เกมก็แทนด้วยระบบที่ผมว่าไปข้างต้นนั่นแหละ เกมมันยังเลยมีความท้าทายอยู่ อาการเลือดไหลต้องพันแผล อาการหิวข้าวหิวน้ำสถานะบาดเจ็บหลายรูปแบบไม่มีนะครับ การรีเลือด เอช พี นะครับ เป็นการเก็บ เอช พี เขียวๆใน map เพื่อเป็นการเพิ่มเลือดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ละด่านมีระยะเวลาการเล่นประมาณ ห้าถึงสามสิบ นาทีหรือมากกว่านั้น มี quest ให้ทำเหมือนเกม Extraction ทั่วไป มี loot มีกุญแจเปิดห้องลับ มีของให้เก็บ แต่การตายของคุณในเกมนะครับ จะไม่ลงโทษหนักเหมือนเกม Extraction เกมอื่นๆ พวก quest ในเกมที่เราทำไปจะไม่เสียเปล่า ของที่เก็บมาค่าเงินหรือ loot ก็จะยังอยู่ แค่มันจะหายไปบางส่วนเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ได้ Extraction ออกไปแบบครบ สามสิบสองอะนะ และเกมไม่มีการจำกัดเวลาเล่นตอนเล่นนะครับ มีเฉพาะแค่ศัตรูที่มัก spawn เกิดซ้ำตลอดเวลาแบบไม่รู้จบเท่านั้นเอง คือคุณอยากจะ loot อะไรก็ loot ให้เต็มที่เลยครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เกมไม่จับเวลา เกมมีด่านไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณแค่ สาม ด่านเอง และปืนก็น้อยด้วย progression การปลดทั้งหมดอาจใช้เวลารวมราวประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าคุณเล่นจนครบทุกด่านนะ สรุปจุดเด่นจุดด้อยนะครับ จุดเด่นก็คือราคาถูกนะครับ เข้าถึงง่าย กราฟิกเรียบง่าย เล่นจบเร็ว ไม่กินเวลาเยอะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาก หรืออยากเล่นแบบรวดเร็วสั้นๆ ความท้าทายจากกลไกปืนขัดลำกล้อง มีความท้าทายเอาตัวรอดพอประมาณ ไม่ตึงมือเกินไป มีประเภทของศัตรูไม่ค่อยเยอะนะครับ พอรับมือได้ ในด้านจุดด้อยก็ไม่มีเนื้อเรื่องนะครับ ไม่มีจุดจบแบบจริงจัง เกมไม่เล่าเรื่องอะไรเลย ไม่มี lore ไม่มีพล็อต ด่าน แล้วก็จำนวนปืนจำกัด ศัตรู spawn ไม่รู้จบ ไม่มีการชนะเกมหรือจบแบบจริงจัง สรุปโดยรวมนะครับ HOLE เหมาะสำหรับคนที่โอเคกับความเรียบง่าย มีเวลาเล่นไม่ค่อยเยอะ ทั้งภาพและ gameplay ถ้าคุณคาดหวังกราฟิกสวย แผนที่ใหญ่ story ลึก เกมนี้อาจไม่ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่ และเกมนี้สำหรับผมค่อนข้างกินเครื่อง ผมเห็นค่าแนะนำของเกมหน้า Steam ผมก็นึกว่า dev เขาใส่เป็นโจ๊กขำๆหรือเปล่า สรุปไม่ครับ เกมแม่งกินเครื่องจริง และเกมนี้ปรับกราฟิกอะไรไม่ได้ด้วยนะ ถ้าอยากเล่นลื่นขึ้นมาหน่อยต้องติ๊กเจ้าไอ้ Dynamic Global Illumination ออก เกมจะลื่นขึ้นเลย แต่ภาพก็จะดูไม่จืดกว่าเดิมนะครับ ก็มันมีทางเลือกปรับภาพได้แค่เนี้ย ภาพ low poly ขนาดนี้ยังกินเครื่องได้อีก ข่าวดีสำหรับเกมนี้นะครับ คือเขายัง ongoing อัปเดตเกมของเขาอยู่ ก็มารอดูกันนะครับว่าในอนาคตเกมนี้จะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากลองสัมผัสก็ลองไปเสพกันได้นะครับกับเกม HOLE ไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีและสวัสดีกันด้วย และโปรดระมัดระวังให้ดี เพราะคุณอาจจะได้เจออะไรแปลกๆ ไม่คาดคิดก็เป็นได้